ท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายครับ อัลบะลา บททดสอบ ท่านพี่น้องครับ บ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกคนเป็นที่ยอมรับและต้องเข้าใจว่าการดำรงชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ของผู้ศรัทธานั้น ดำเนินชีวิตมีทั้งในยามทุกข์และในยามสุขหรือในบางครั้งก็ปะปนกันไปบ้าง เราในฐานะผู้ศรัทธาผู้เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีศรัทธาอันกล้าแกร่งเมื่อเราได้รับความผาสุกเราก็จะทำการชุกรทำการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเคารพภักดีต่อพระองค์มากขึ้น เพราะเป็นที่ทราบดีว่า จะมีความผาสุกได้ หากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้และเช่นเดียวกันครับท่านพี่น้องเมื่อเราได้รับบททดสอบด้วยกับอีมานการศรัทธา เรานั้นจะต้องมีความอดทน แล้วก็มีความซอบัตต่อบททดสอบนั้นๆเอง ท่านพี่น้องครับ คำว่าอัลบะลา หรือในภาษาอาหรับหรือภาษาที่เราพูดกันติดปากว่าบลอนะครับ ในความหมายภาษาไทยที่แปลว่าบททดสอบนั้นบางคนครับประสบทางด้านสุขภาพ บางคนประสบทางด้านลูกหลานหรือความตาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้กล่าวไว้ถึงบททดสอบในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะลานับลุวันนะกุมบิชัยอิมมินัลคอฟิวัลญูอ์ วะนะกซิมมินัลอัมวาล วัลอันฟุซิวัสซะมะราต วะบัชชิริศศอบิรีน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวไว้อย่างไรครับในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวว่า และแน่นอนเราจะทดสอบพวกเจ้าด้วยสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากความกลัว ความหิว และด้วยความสูญเสีย จากทรัพย์สมบัติชีวิตและพืชผล และเจ้าจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ศรัทธาเถิด ท่านพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ สำหรับอัลบะลาหรือบททดสอบนั้นแน่นอน สำหรับผู้ศรัทธาทั้งหลาย โดยพื้นฐานปกติของมนุษย์นั้น ไม่อยากที่จะแบกรับบททดสอบนี้ไว้ ซึ่งเป็นที่น่าเป็นห่วงเป็นที่น่าเศร้าเสียใจกับกลุ่มคนบางกลุ่มนั่นเองโดยที่พวกเขานั้นมองโลกดุนยานี้ว่ามันเป็นโลกที่หดหู่หรือคับแคบบีบคั้นเหลือเกินในขณะที่พวกเขานั้นกำลังประสบกับบททดสอบบุคคลเหล่านี้ครับรู้สึกไม่พอใจ โกรธ ตีโพยตีพาย ซึ่งเป็นเพราะเหตุใดครับที่พวกเขาไม่น้อมรับและไม่พอใจกับการกำหนดสภาวะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะเห็นแล้วครับว่าบุคคลเหล่านี้นั้นแสดงอาการ ออกอย่างไม่สมควรยิ่งซึ่งอาการเหล่านี้ครับจะไม่ได้รับผลดีเลยยิ่งกว่านั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงเพิ่มความเจ็บปวด ความโมโห ความทุกข์ที่หนักหน่วงขึ้นไปมากกว่าเก่าและแน่นอนครับสิ่งที่เขาจะได้รับตามมานั่นก็คือบาปที่เป็นทวีคูณ ในทางตรงกันข้ามครับท่านพี่น้องสำหรับเราเองผู้ศรัทธาที่มีศรัทธาอย่างมั่นคงเชื่อมั่นในการจัดสรรการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พวกเขาเองนั้นจะได้เห็นว่าบททดสอบคือ ห้วงเวลาแห่งการเสริมสร้างแห่งอีมานบุคคลเหล่านี้ครับจะทำการอดทนหวังการตอบแทนที่ดีที่จะเกิดขึ้นตามมาในภายหลัง จะไม่รู้สึกโกรธจะไม่ทำการตีโพยตีพายแต่พวกเขานั้นจะรู้สึกด้วยกับความยินดีในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทดสอบพวกเขานั่นเอง และพวกเขานั้นจะมั่นใจว่าการซอบัตการอดทนของพวกเขานั้นจะนำมาซึ่งความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อาลอิมรอนอายะที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกว่า วัลลอฮุยุฮิบบุสซอบิรีน และแท้จริงแล้วอัลลอฮ์นั้นทรงรักบรรดาผู้ที่อดทน พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายครับ ผู้ที่เป็นมุมินนั้นจะคิดเสมอว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตเป็นสิ่งที่ดี คราใดที่พวกเขานั้นพบกับความสุขความเบิกบานเขาก็ทำการชุกรทำการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเช่นเดียวกันครับคราใดที่พวกเขานั้นได้รับการทดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกเขาก็จะทำการซอบัตทำการอดทน และพวกเขาก็ทำการชุกรทำการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และทั้งสองสิ่งนี้นั้นถือว่าเป็นความดีงาม พี่น้องทุกท่านครับทราบหรือไม่ว่าทำไมเราจำเป็นจึงต้องอดทนต่อบรรดาบททดสอบต่างๆทำไมครับ เนื่องจากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดว่า วะบัชชิริศศอบิรีนอัลลซีนอิซาอัศาบัตฮุมมุซีบะตุนกาลูอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน อุลาอิกะอะลาฮุดัมมิรร็อบบิฮิมวะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า และเจ้าจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้อดทนเถิด คือบรรดาผู้ที่มีความทุกข์ภัยมาประสบแก่พวกเขา พวกเขากล่าวว่าอินนาลิลลาห์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนแท้จริงแล้วพวกเราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และแท้จริงแล้วพวกเรานั้นต้องกลับไปยังพระองค์ ชนเหล่านี้ครับจะได้รับคำชมเชย ได้รับความเราะห์มะห์ความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและชนเหล่านี้แหละครับคือผู้ที่ได้รับข้อแนะนำอันถูกต้อง ซึ่งสำหรับการกลับคืนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีอยู่ด้วยกันสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งครับคือกลับคืนสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และในลักษณะที่สองครับลักษณะที่ตรงกันข้ามนั้นก็คือ เขานั้นกลับคืนสู่ความโกรธกริ้วของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนครับสำหรับสำหรับเราเองนั้นในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาโดยกับความอดทนและหวังสิ่งตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อถึงเวลากลับไปคืนสู่อัลลอฮ์แล้วอินชาอัลลอฮ์ครับแน่นอนพวกเขาก็จะได้กลับคืนสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายครับ แน่นอนผลตอบแทนที่ได้รับจากความอดทน มิใช่เพียงแต่ได้รับบททดสอบที่หนักหน่วงเท่านั้น แม้เราเพียงได้รับบททดสอบเพียงเล็กน้อยเช่น หนามทิ่มตำเท้าเป็นไข้ ปวดหัวตัวร้อนเล็กน้อยแน่นอนครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงทดแทนให้กับเขาหากเขาอดทนและหวังความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีหะดีษยืนยันจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มายุซีบุลมุสลิมมินนัศบินวะลาวะศบิมินนัศบินวะลาวะศบิน วะลาฮัมมินวะลาฮุซนินวะลาอะซันวะลากัมมิน ฮัตตัชชาวกะติชุชากุฮาอิลลากัฟฟะรัลลอฮุบิฮามินคอฏอยาฮุมุตตะฟะกุนอะลัยฮิ หะดีษนี้ครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทำการกล่าวยืนยันว่า ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะมาประสบกับมุสลิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเหน็ดเหนื่อย ความเจ็บป่วยความทุกข์ระทมความเศร้าความเศร้าหมองความเดือดร้อนความหม่นหมองแม้กระทั่งแค่หนามมันตำ เว้นแต่เสียว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงทำการปลดเปื้อน บาปต่างๆที่เขามีอยู่บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิม ท่านพี่น้องครับอีกหนึ่งคำนาซีฮัตคำตักเตือนจากท่านเชคสุไลมานอัลรุไฮลีฮะฟิซอฮุลลอฮ์นะครับ ท่านได้ทำการกล่าวถึงในเรื่องของอัลบะลาเรื่องของบททดสอบว่า สำหรับบททดสอบนั้นแล้วผู้ที่ทำการกำหนดนั่นก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และบททดสอบนั้นเป็นหนึ่งในการกระทำของอัลลอฮ์เช่นเดียวกันและแท้จริงแล้วครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทรงทำการใดเว้นแต่เสียว่าในสิ่งนั้นจะมีฮิกมะห์ และเช่นเดียวกันครับบททดสอบเองนั้นจะไม่สบจะไม่ประสบกับมุมินผู้ศรัทธาเลย เว้นแต่เสียว่าบททดสอบในสิ่งสิ่งนั้นจะมีฮิกมะห์เช่นเดียวกัน ซึ่งสำหรับการลงบาละหรือบททดสอบนั่นเองนะครับ ประการที่หนึ่ง ในบางครั้งนั้นเป็นการเตือนตัวของบ่าวเองจากการที่เขาละเลย ละเลยอะไรครับ ละเลยจากสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นแล้วอัลลอฮ์จึงส่งบททดสอบมาเพื่อเป็นการเตือนเขาเพื่อที่ตัวของเขาเองนั้นจะได้กลับไปสู่แนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สองครับในบางครั้งแล้วการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งบททดสอบมาให้กับเราเพื่อเป็นการลบล้างความผิดบาปของเรานั่นเอง แน่นอนเลยครับหรือเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามนุษย์เราเองนั้นที่จะปราศจากบาปเลยดังนั้นแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงส่งบททดสอบมาเพื่อลบล้างความผิดบาป และประการที่สามครับในบางครั้งแล้วการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งบททดสอบมานั้นก็เพื่อเป็นการยกระดับขั้นของบ่าวเองในสวนสวรรค์ครับ ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการยกสถานะของบ่าวในสวนสวรรค์แต่ทว่าการงานของเขานั้นยังไม่ถึงขั้นที่พระองค์จะยกระดับได้ ดังนั้นแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงส่งบททดสอบมาให้แก่เขาเพื่อให้เขานั้นถึงระดับขั้นที่พระองค์จะทรงยกสถานะของเขาได้ในสวนสวรรค์ นอกจากนี้ครับท่านพี่น้องบรรดานักปราชญ์ได้ทำการพูดถึงหรือได้ทำการกล่าวถึงอัลบาลาบททดสอบที่ว่า คาใดหรือเมื่อใดเมื่อบ่าวคนหนึ่งได้ประสบกับบททดสอบ ให้เขาให้เขานั้นทำการคิดดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และให้ตัวเขาเองนั้นทำการคิดไม่ดีกับตนเอง หมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่าให้เราคิดดีต่ออัลลอฮ์เพราะพระองค์นั้นคือผู้ทรงคิดดีต่อบ่าวแน่นอนครับการที่พระองค์ทรงบททดสอบมาให้กับบ่าวนั้น หมายความว่าแท้จริงแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเฝ้ามองดูบ่าวทรงรักบ่าว พระองค์นั้นมิได้ทรงกลั่นแกล้งหรือเกลียดชังบ่าวแต่อย่างใดเลยแต่พระองค์นั้นทรงรักบ่าวจึงส่งบททดสอบมาเพื่อให้บ่าวได้ตระหนักในการใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้เพื่อให้เขานั้นรู้จักการอดทน ในอีกประโยคครับที่กล่าวว่าให้บ่าวเองนั้นทำการคิดไม่ดีต่อตนเอง หมายความว่าอย่างไรครับ หมายความว่าให้เขานั้น ทำการ หมายความว่าให้เขานั้นทำการ คิดว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่นั้นเมื่อ บาละลงมาแสดงว่าตัวเองนั้นกำลังทำบาปอยู่ อีกหนึ่งเหตุผลครับท่านพี่น้องการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงส่งบททดสอบมาก็เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวของบ่าวนั้นเองหรือบางครั้งอาจจะเป็นการขจัดผลเสียออกจากบ่าวด้วย ซึ่งสำหรับการทดสอบของอัลลอฮ์นั้นมีฮิกมะห์อันใหญ่หลวงแต่ทว่าตัวของบ่าวเองนั้นครับเมื่อเขาได้ประสบกับบททดสอบแล้วเขาอย่าได้ใส่ใจหรือสนใจว่าการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งบททดสอบมาก็เพราะว่าตัวของเราเองนั้นไปทำอย่างนั้นหรือเปล่าหรือไปทำอย่างนี้หรือเปล่าแต่ถ้าว่าให้เขานั้นทำการคิดดีต่ออัลลอฮ์ให้ทำการคิดไม่ดีต่อตนเองเพื่อให้เรานั้นทำการ คิดใคร่ควรตนเองในขณะนั้นเพื่อที่ว่าตัวเองเราตัวเรานั้นจะได้กลับไปสู่แนวทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องที่รักที่ศรัทธาทั้งหลายครับ พึงทราบเถิดว่าไม่มีมนุษย์หรือผู้ใดบนโลกบุญญานี้ที่เขานั้นจะรอดพ้นจากบททดสอบไปได้เลยแม้ว่าผู้นั้นจะเป็นบรรดานบีบรรดารอซูลอะลัยฮิมุสสลาม บรรดาซอฮาบะห์ริดวานุลลอฮุอะลัยฮิมบรรดาคนดีๆทั้งหลายหรือบุคคลใดก็แล้วแต่ พวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถที่จะหนีจากบททดสอบหรือบาลาได้เลย ดังนั้นแล้วนะครับ ในฐานะที่เราเป็นผู้ศรัทธาแล้ว ขอให้เรานั้นมีอีหม่านที่ศรัทธามั่นมีอีหม่านที่เข้มแข็งมีความอดทนมีความซอบัตอยู่เสมอซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ไม่มีความโปรดปรานเนียมะใดที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าบ่าวคนหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้บ่าวผู้นั้นรู้สึกถึงแก่นแท้ของความอดทน อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม